เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เสาพระหลักเมืองน่าน วัดมิ่งเมือง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก Travel True ID ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดมิ่งเมือง เป็นที่ตั้งของเสาพระหลักเมืองน่าน ซึ่งแต่เดิมเรียกว่าเสามิ่งเมือง เจ้าฟ้าอัฐวรปัญญา ผู้ครองนครน่านองค์ที่ 57 ผู้โปรดให้ฝังเสาพระหลักเมืองน่าน คือหลักปัจจุบันนี้ ณที่ตั้งแห่งนี้ เมื่อวันพญาวัน วันที่ 15 เมษายน 2331 เสาพระหลักเมืองน่าน ประดิษฐานอยู่ในศาลาจตุรมุขสีขาว ที่มีลวดลายปูนปั้นวิจิตรงดงามตระการตา มียอดพรหมสีหน้าเป็นตัวอาคาร เสาหลักเมืองมีความสูงประมาณ 3 เมตร ฐานประดับด้วยไม้แกะลวดลายลงรักปิดทอง ยอดเสา แกะสลักเป็นรูปพระพรหมพักตร์มีชื่อ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา การสักการะเสาพระหลักเมืองน่านนั้น ให้สักการะทั้งสี่ทิศ โดยแต่ละทิศจะมีอุดมมงคลดังนี้ ทิศเหนือ คือพระเมตตา มีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้รักษา เป็นทิศมงคลด้านอำนาจ มีบารมี มีความมั่นคง มีความกล้าแข็ง เข้มแข็ง เป็นที่เคารพเกรงขาม ทิศตะวันออก คือพระกรุณา มีท่านท้าวทัตตรัฐะเป็นผู้รักษา เป็นทิศมงคลด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนา และชื่นชมของคนและเทวดา ทิศใต้ คือพระมุทิตา มีท่านท้าววิรุณหกะเป็นผู้รักษา เป็นทิศมงคลด้านความมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ทั้งทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ และบริวาร ทิศตะวันตก คือพระอุเบกขา มีท่านท้าววิรูปักษ์เป็นผู้รักษา เป็นทิศมงคลด้านความสงบ ร่มเย็นเป็นสุข มีสันติภาพภราดร เป็นที่เคารพนับถือเชื่อถือ หลังจากสักการะเสาพระหลักเมืองน่านแล้ว เดินเข้าไปในอุโบสถ เพื่อสักการะพระประธาน หลวงพ่อพระพุทธมิ่งเมืองนครน่าน ที่ประดิษฐานอยู่ภายใน และชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงประวัติความเป็นมาของเมืองน่าน และวิถีชีวิตของชาวเมืองน่าน ฝีมือช่างท้องถิ่นยุคปัจจุบัน ประวัติการสร้างอุโบสถล้านนาวัดมิ่งเมือง เนื่องจากอุโบสถหลังเก่าได้ถูกรื้อถอน และทำการสร้างหลังใหม่ขึ้นในที่เดิม โดยออกแบบตามจินตนาการของท่านเจ้าอาวาส พระครูสิริธรรมภานี เสน่ห์ ฐานสิริ พระประธานในอุโบสถเป็นองค์เดิมคู่มากับวัด ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2540 เดินออกมาทางด้านนอกของพระอุโบสถ ก็จะเห็นลายปูนปั้นอันวิจิตรฝีมือตระกูลช่างเชียงแสน ความประณีตของลายปูนปั้น ทำให้อุโบสถแห่งนี้มีความงดงาม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน ด้านข้างของอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ เพื่อให้นักท่องเที่ยว ได้ขอพรในสิ่งที่ปรารถนาให้ได้ผลทันใจตามที่ปรารถนา เบื้องหน้าของศาลาพระเจ้าทันใจ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ในซุ้มปูนปั้นที่งามสง่า ด้านข้างของเสาพระหลักเมือง ปั้นเป็นช้างสีขาว โดยมีหลวงพ่อพระพุทธสิงห์ชัยมหาลาภมิ่งมงคล ประดิษฐานอยู่ด้านบน สามารถเดินเวียนขวา ลอดท้องช้างเผือกแก้วพ่องาทอง3 รอบ เพื่ออธิษฐานจิตขอพรดังนี้ รอบที่1ขอบารมีหลวงพ่อและช้างเผือกแก้ว ให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดจากโรคภัย ขอให้มีสุขภาพกายแข็งแรง เข้มแข็งและอดทน รอบที่2ขอบารมีหลวงพ่อ และพ่อช้างชัย ให้ข้าพเจ้ามีจิตใจดี มีความสุข ไร้ทุกข์ไร้โศก ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง รอบที่3ขอบารมีหลวงพ่อและพ่องาทอง ให้ข้าพเจ้าเนืองนองด้วยทรัพย์สิน คิดถึงเงินไหลมากอง คิดถึงทองไหลมาเทมา พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370